และนี่นะครับก็คือบันทึกการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ช่วงต้นเดือนธันวาคม ปี 2566 ครับ ไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน บอกเลยนะว่าใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยโอ้โหสีสวยสมใจมากๆ อลังการดาวล้านดวงสุดๆ แต่ทริปนี้จะไปไหนกันบ้างอะไปดูกันเลย เริ่มต้นวันแรกนะครับ บินการบินไทยไปลงที่สนามบินคันไซ แล้วก็ต่อด้วยรถไฟฮารุกะนะครับไปลงที่สถานีเกียวโตกันเลย วันแรกแค่เดินทางก็หมดเวลาแล้วนะครับ เราเช็คอินที่พักของอาป้า ซึ่งที่นี่มีออนเซ็นด้วย ฟินสุดๆ แล้วก็มาเดินตากลมเย็นๆ กับอุณหภูมิ 3 องศากันครับ วันที่2นะครับออกแต่เช้าไปที่วัดน้ำใสคิโยมิสึนะฮะที่นี่นะครับใบไม้เปลี่ยนสีสีแดงสวยสุดๆ พื้นที่กว้างขวางมาก และเป็นที่ต้องห้ามพลาด หากอยากมาถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสีครับ วางแผนเลยนะสัก 2 ชั่วโมง เก็บภาพถ่ายได้อย่างเต็มอิ่มแน่นอน หลังจากนั้นนะครับเดินไปอีกหน่อยนึงนะครับเราก็จะถึงเจดีย์โฮคันจิ ที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องไม่พลาดเด็ดขาดนะฮะเมื่อมาเกียวโตกับภาพเจดีย์โบราณกลางเมือง ที่ต่อไปนะครับเราไปที่วัดเอกันโดะครับที่นี่ต้องบอกว่าโคตรสวยใบไม้แดงเนี่ยโอ้โห สวยมากๆอลังการและกว้างขวางสุดๆมีมุมให้ถ่ายภาพเยอะแยะมากมายจริงๆครับแอบกระซิบให้นิดนึงนะครับนี่คือหนึ่งจุดไฮไลท์ห้ามพลาดนะครับ เดินออกไปอีกหน่อยนึงนะครับจะถึงวัดนันเซนจินะฮะที่นี่ครับก็ต้องไปเช็คอินเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีมุมสวยๆที่เป็นลักษณะซุ้มกำแพงโบราณแถมสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่สวยงามมากจริงๆครับ ตกช่วงเย็นแล้วนะครับไปนอกเมืองกันหน่อยไปวัดบินซามันโดะนะฮะที่นี่เขาเรียกกันว่าวัดพรมแดงแต่วัดที่เนี่ยนะครับโดนกวาดไปหมดแล้วล่ะครับในช่วงที่ผมไปเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำมาแต่เช้านะครับแต่ก็เชื่อไหมล่ะที่เนี่ยมีมุมให้ผมถ่ายภาพสวยๆเยอะมากเลย ช่วงค่ำนะครับเราไปเดินที่ปราสาทนิโจนะฮะเก็บ light sound นะครับตอนกลางคืนกันนิดนึงวันที่ผมไปเนี่ยวันสุดท้ายแล้วด้วยนะ แป๊บเดียวเข้าวันที่3แล้วนะครับเราไปแต่เช้าเลยนะครับที่วัดเทนริวจิที่นี่เก็บใบไม้แดงอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีร่องรอยวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมให้เราได้เดินถ่ายรูปอีกด้วยครับต่อจากนั้นนะครับไปเดินป่าไผ่กันครับแต่พอสายนะฮะคนเพียบเลยครับ ช่วงบ่ายนะครับไปเดินกันที่อาราชิยาม่าครับเก็บภาพธรรมชาติกันที่นี่รับรองเลยจะมีความสุขมากๆช่วงเย็นวันนี้นะครับเราย้ายกันไปที่เมือง Osaka แล้วไปหาของกินกันครับที่นัมบะ เข้าสู่วันที่ 4 ของการเดินทางแล้วนะครับวันนี้ขอเก็บภาพที่ปราสาท Osaka กันก่อนเลยครับที่นี่คือจุดไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดของเมือง Osaka ปราสาทเก่าแก่ที่เป็นสถาปัตยกรรมโดดเด่นกลางเมืองแต่ตอนที่ผมไปเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีหายากแล้วนะต้องเป็นเรื่องมุมดีๆเอาครับช่วงบ่ายครับเราไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคางกันที่นี่ถ้าไม่มาคือพลาดแน่นอนน้องๆน่ารักมากๆทุกตัวเลยอลังการงานสร้างอีกด้วยครับเราใช้บัตร Osaka Amazing Pass ด้วยครับเพราะฉะนั้นจะไม่ขึ้นชิงช้าสวรรค์แบบฟรีๆได้ไงจริงไหม ไปขึ้นที่สูงกันดีกว่าครับบรรยากาศข้างบนเนี่ยนะก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับของเมือง Osaka แบบมุมสูงสูง ช่วงเย็นนะครับบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดอีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คือตึกยูเมดะนะฮะตึกนี้นะครับทุกคนเวลาค่ำคืนแล้วนะครับมองลงไปนะโอ้โหสวยมากๆเลยครับได้ภาพถ่ายออกมาเนี่ยถือว่าดีสุดยอดมากๆและนี่ก็คือวันสุดท้ายของทริปแล้วนะครับเราไปกันที่ตลาดโดทงบุรีนะฮะในช่วงเช้ากันครับของกินตะการตามากๆแถมสดมากๆอีกด้วยครับอร่อยมากๆโดยเฉพาะผลไม้ที่นี่นะครับผมว่าวันที่ผมกินเนี่ย หวานสะใจมากๆเลยละครับเอาเป็นว่านะฮะวันนี้หมดเวลาเที่ยวแล้วนะครับคราวหน้าจะไปที่ไหนกันนั้นติดตามด้วยนะครับทางช่อง Copy Trip ครับ